สวัสดีค่ะ เอลิส NETA ช.เอราวัณสาขาเพชรเกษมนครปฐมวันนี้มากับเจ้าน้อง White Storm นะคะ NETA V ตัวนี้นะคะเอจัดทำโปรอยู่นะคะ ออกเงินใช้รถเพียง 990 บาท ของที่เอแถมจะมีนี่เลยค่ะ โลโก้น้ำพุ Yes จะได้สวยๆแบบนี้เลย สีดำตัดกับรถสีขาวก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ตามด้วย wrap ชุดสเกิร์ตให้นะคะ ทั้งหน้าและด้านหลังค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากออกรถเนต้านะคะ ทักมาหาน้องเอได้เลยนะคะ คิดถึงรถเนต้าคิดถึงเอลิสชอยละวันค่ะ